ก็ขอบารมีพระพุทธเจ้า เป็นที่สุดของเราทุกคน เพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนาน ทรงกระทำยิ่งกว่าใครๆในสากลโลกไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ พระเมตตาของพระองค์ก็หาประมาณไม่ได้ สิ่งที่เราได้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งของเรา จึงทำให้เราสามารถที่จะทำใจของเราให้หลุดพ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ นั่นก็ขอบารมีพระพุทธเจ้าที่ทรงหาประมาณไม่ได้ก็ดี บารมีของพระธรรมที่หาประมาณไม่ได้บารมีแห่งพระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่หาประมาณไม่ได้ ก็ขอเธอเหล่าพุทธบริษัทผู้ตั้งใจพึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ จงมีสรณะที่พึ่งของเธออันแน่วแน่และก็แน่นอนตลอดกาลตลอดสมัย สิ่งใดที่จะพึงเกิดขึ้นกับตัวของเธอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จงหลุดพ้นจากตัวของเธอ ความไม่งามทั้งหลายและสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อเธอทั้งปวงก็จง อย่าได้กระทบถึงกายและใจของเธอเธอจงแคล้วคลาดในทุกสถานที่ทุกเรื่องทุกเวลานาทีตั้งแต่ตื่นยันหลับ ยังให้บุคคลที่เป็นที่รักของเธอไม่ว่าจะเป็นบุคคลผู้ใดก็จงแคล้วคลาดไปอย่างที่เธอตั้งใจและตั้งความปรารถนาด้วยการเห็นว่าคุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ คุณพระธรรมหาประมาณไม่ได้คุณของพระอริยสงฆ์หาประมาณไม่ได้ ขอเธอจงกล่าวถ้อยคำอย่างนี้และเป็นที่ศรัทธาอันมั่นคงในใจของเธอ ความปรารถนาของเธอใดๆที่ตั้งเจตนาอันงามดีแล้วหรือตั้งใจอันบริสุทธิ์ดีแล้ว ก็ขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จเป็นผลตามความปรารถนาของเธอทุกเมื่อจนฝ่าเท้าของเธอ จะได้ก้าวถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ